สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะครับเนาะ ครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเซียงยาก็ได้แนวทางครับ มาขอแนวทางจากเซียนนอนนาล่ะครับ หลังจากเซียนนอนนาเพิ่นก็ยากเวียกยากงานเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ให้ปานใดสำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนางวดนี้ก็เป็นเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ประจำวันที่ 7 เนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้มาขอนำเพิ่นครับ ตามปกติคือเก่าครับ ครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะครับเนาะ ตอนนี้ช่วงระยะเก็บเกี่ยวครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำไปนำกันครับ ข้าวเพิ่นก็งามเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ ตัวเลขของเพิ่นก็ดีก็เด่นมาตลอดล่ะครับ เข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นครับ ก็จับคู่เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็เป็นของธรรมดาครับ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับวิ่งรูด ถือว่าโอเคครับ ปรมาจารย์อยู่ครับ เข้ามาดีตลอดเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ ไฮ่นาสาโทเพิ่นก็หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็สิมายากนำสะพานตัวนี้ครับ หลังจากพายุบัวลอยไปครับ ก็หนักอยู่ครับ ของเพิ่นก็หนักอยู่ครับ พื้นที่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอาบริเวณครับ ครับ นี่ก็เป็นลำห้วยครับ ลำห้วย สำหรับเพิ่นประจำอยู่ครับ มีปู่ตาผ้าขาวล่ะครับ ข้างทางหลังนี่ก็สิเป็นฮ่องล่ะครับ ฮ่องกับห้วยมาพ้อกันครับ มาจบกันครับ เพิ่นก็อยู่ตรงนี้แหละครับ สำหรับ ครับ ปู่ตาผ้าขาวครับ ภูมิเจ้าที่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ ครับ ก็ได้มาแล้วครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาล่ะครับ ประจำงวดวันที่ 7 เดือนพฤศจิกาครับ ครับ สำหรับตัวเลขก็บ่ได้ลงมาสองงวดครับ สองงวดของเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ก็งวดนี้ครับ ก็ถือว่าเพิ่นจัดหนักอยู่ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 68 ครับ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดครับ มีเลขวินนำครับ เพิ่นให้มาครับ แบบเก่าล่ะครับ แบบเก่าเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับเลขรูดครับรูดไปเลยเพิ่นว่าครับ รูดไปที่1ครับ1 1กับ5ครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่น เด่นตัวใดเลขวิ่งเลขรูดครับ วิ่งรูด1กับ5เลข อันนี้เอาไปวิ่นครับเลขวิ่นของเพิ่น อันนี้เลขวิ่น3 3 4 5 1 3 4 5 1 1 3 4 5 1ครับอันนี้เป็นเลขวิ่น ก็จับคู่6คู่ล่ะครับ เพิ่นก็บ่ให้มากมายเนาะครับเนาะครับสำหรับจับคู่มาครับ มี15ครับจับคู่ของเพิ่น15 15 14 15 14กับ เป็นเลข11ครับที่นี่ครับ11 11นี่บ่ได้ออกโดนแล้วเด้อครับ เลขเพิ่นงามอยู่ครับมางามอยู่เนาะครับ14 15 11หลุดไปแต่บ่มี13เนาะครับเนาะเพิ่นจับ14 15 13บ่มี จับเอาครับ มักกะจัดคัดกะผ่านนะครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับ53ครับเอาเพิ่นมา53พี่53 53 57 57ครับ59ตัวสุดท้าย59ครับ57 59กาด บ่หลายครับมี6คู่ครับ3ตัวติดมานำครับ3ตัว1 5 1 1 5 1ก็51ติดมาแล้ว5115เลยครับเด้อครับไปกลับให้เพิ่นนำแน่ครับ456ครับ456เอาง่ายๆเนาะครับเนาะครับเพิ่นว่า สำหรับตัวเลขครับก็มีความเสี่ยงแหละครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักเด้อครับเด้อครับผู้คัดกับผ่านครับ เอาเขียน เซียนนอนนาครับเซียนนอนนา เป็นเลขลาว ลาวพัฒนา ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกลมตัวเด่นของเพิ่น เพิ่นเด่นเพิ่นกลมมาตัวใดแน่ครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนากลมเด่นไปที่ 1 ครับ รอง 5 เด่น 1 รอง 5 เนาะครับเนาะ ครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ครับ เด่น 1 รอง 5 ครับ ตัวเก่งของเพิ่นก็สิเป็น 15 ละครับ 15 ครับ 15 53 53 14 รองไว้ครับ 53 14 อ๋อ นี่ครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ สำหรับตัวเลข ครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นตัวเลขทางเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาจัดไปเป็นลาวพัฒนาครับ วันที่ 7 แล้วครับ วันที่ 7 เดือนพฤศจิกาครับ เด่นไปที่ 1 ครับ เด่น 1 รอง 5 ครับ ก็อย่าลืมครับ เลข 5 ไว้ครับ เด่น 1 รอง 5 3451 3451 ครับ 3451 เป็นเลขวินครับ 15 14 11 53 57 59 ครับ อันนั้นเป็นเลขสองตัวครับ เพิ่นว่าไปทั้งบนทั้งล่างแหละครับ ก็บ่แน่เข้าสองเด้งเนาะครับเนาะ ครับ มีบนมีล่างนำครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ 151 ครับ 151 เป็นเลขสามตัว 456 ครับ เป็นเลขสามตัว จับเอาครับ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องล่ะครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีครับ มันๆ โชคๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนครับ โชคดีมีชัยครับ พ้อกันใหม่ล่ะครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ